ครับ สวัสดีครับ กะมาต่อน้ำคือเก่าล่ะครับ ครับ ช่วงเที่ยงก็เฮ็ดได้บ่หลายดอกครับ เฮ็ดได้สองล็อกครับ บัดนี้บ่าวโชคก็สิมาเฮ็ดอีกเทื่อนึงนะครับ กะเตรียมไม้ไปแล้วครับ อันนี้คือไม้นะครับ เอาไว้ตอกยึดนะครับ กะแถวหนึ่งกะใส่แปดตัวครับ ครับ นี่กะเป็นท่อครึ่งนิ้วครับเนี่ย บ่าวโชคกะใส่แถวหนึ่ง 7 เซนครับ 7 เซน ตัวนี้สิยาว 4 เมตรครับ ผมต้องตัดออก ต้องตัดออก 50 เซนครับ เพื่อสิเอาเป็นตั้งสปริงเกอร์นะครับ บ่าวโชคก็ต้องเลื่อยออกนะครับ ครับ เลื่อยออกแล้วก็ประกอบไปเลยครับ นี่ครับ ตัวที่ประกอบก็มีนี่ครับ เป็นสามทางครับ แล้วก็มีสปริงเกอร์ครับเนี่ย นี่ครับ สปริงเกอร์ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็มีของงอครับ ของงอนี่คือตัวริมครับ ตัวริมนอกนะครับ ต้องใส่ของงอครับ ครับ บ่าวโชคก็สิเลื่อยครับ ครับ ครับ เรียบร้อยครับ ตรงสปริงเกอร์บ่าวโชคสิใส่กาวครับ สิใส่บ่หลายครับ สปริงเกอร์ก็ใส่กาวหน่อยนึงครับ ก็ใส่มือเลยครับผม บ่ได้มีพู่กันมาทานะครับ อันนี้ครับ คือได้แล้วครับ อันแรกครับ อันริม บ่าวโชคก็สิวางแผนไปแบบนี้นะครับ ครับ อันแรกได้แล้วครับ หลังจากนั้นก็อันที่สองครับ ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับ อันที่สองก็ตัดออก 50 เซน 50 เซนครับ ตัวนี้ต้องใส่สามทางครับ คือประกอบไปให้มันเบิดนะครับ แถวหนึ่งค่อยไปเฮ็ดทีเดียวครับ กะบ่าวโชคกะวางแผนไว้แบบนี้ครับ ครับ สองเส้น ครับ กะสิต่อกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อันนี้คือเส้นที่สามครับ กะคือเก่าครับพี่น้อง เหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน สามทางครับ สามเส้น ครับ เส้นที่สี่ครับ คือเก่าครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวบ่าวโชคสิเอาสปริงเกอร์ให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นลักษณะใดครับ พี่น้องอาจจะเหลียวเห็นว่าสปริงเกอร์ผมคือน้อยแท้นะครับ สี่เส้นครับ ง่ายบ่พี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะเอาสปริงเกอร์ให้เบิ่งครับ สปริงเกอร์ผมนี่ก็นี่ครับ ปกติตัวนี้ผมมองว่ามันร่วนนะครับ ผมเคยใส่ไปแล้วก็ร่วนแล้วก็มันใหญ่ครับ ราคาแพง สำหรับรัศมีนะครับ รัศมีก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ นี่ครับ รัศมี 5 เมตร ที่เขาหมุนนี่ครับ 5 เมตร บ่าวโชคเลยคำนวณเบิ่งแล้วนะครับ ราคาก็แพงครับ แพงกว่านะครับ ตกตัวหนึ่งนี่เกือบ 20 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ บ่าวโชคเลย นี่ครับ เอาแบบนี้ ผมเข้าไปเบิ่งในเน็ตนะครับ แล้วก็เข้าไปเบิ่งในนี่แหละครับ เขาจะเขียนไว้อยู่ครับว่ารัศมีจักเมตรนะครับ ระยะ 3 ถึง 5 เมตรนะครับ 5 เมตรนี่คือระยะที่ปั๊มแฮงดันสูงนะครับ แรงดันสูง ก็จะได้ 5 เมตร ผมก็ลองแล้วนะครับ ปรากฏว่าตัวน้อยๆ นี่ครับ รัศมีไกลกว่าตัวนี้ครับ นี่ครับ คือการใช้งานนี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ มันจะหมุนง่าย น้ำพุ่งมาปุ๊บมันจะ คือมันกระจายดีครับนี่ แบบนี้ ตัวนี้นี่ต้องใส่ เขาเอิ้นว่าต้องแฮงอีหลีครับเนี่ย แรงดันตรงแห้งๆครับถึงจะหมุนเร็วนะครับจังจะได้ไปไกลนะครับ ถ้าแรงดันบ่พอมันก็จะเฉอยนะครับพอเฉอยมันก็จะไปบ่ไกลนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับ คือน้ำมันจะกระจายดีกว่ากันครับแบบนี้ ตัวนี้บ่ถึง10 บาทครับตก ห่อหนึ่ง30 บาทครับตัวนี้ห่อหนึ่งมี5ตัวกระตกตัวละ6 บาทนะครับ แดดแห้งอีกดีครับพี่น้องกลางเว้นสุดยอดครับสุดๆเลย ครับนี่ครับตัวที่7นี่เราต้องเฮ็ด2อย่างครับ ต้องเฮ็ดตัวริมพร้อมแล้วก็เฮ็ดตัว3ทางพร้อมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องตัดก่อนครับ อย่าลืมตัดคือเก่าแหละครับ ครับแล้วล่ะครับตัวริม ครับหลังจากนั้นก็ใส่ ตัวนี้คือตัวริมสุดครับตัวนี้ต้องเฮ็ด2อย่าง ก็อยู่ที่เฮาวางแผนล่ะครับ นี่ครับใส่เลย ครับแต่ว่าเฮาต้องเร่งให้ตรงได้ครับตัวนี้ นี่ครับเร่งให้มันตรงกันนะครับ ตรงแล้วเฮาก็ตอก เรียบร้อยนะครับ ครับการต่อกับเบิ้งเอาครับพี่น้อง ถ้าท่อมันหลวมเขาก็ต้องใส่กาวนะครับแต่ตัวนี้มันท่อมันฟิตครับ ก็ดีครับคือเขาบ่ต้องเปลืองกาวนะครับอันนี้ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวริมนี่คือเฮ็ด2อย่างครับก็เดี๋ยวไปติดพร้อมกันเลยครับ ครับกาวางไว้ตามตำแหน่งแล้วครับพี่น้อง ครับหลังจากนั้นก็ ต่อครับ ตอกหลัก ครับตัวนี้ก็ประกอบง่ายครับถ้ารุดนี่ครับใส่ข้างบน นะครับประกอบง่าย ครับเฮ็ดไปที่ละสเต็ปครับพี่น้องมานะ เฮ็ดบ่ยากครับง่ายๆ ครับตัวแรกแล้วครับ ต่อไปก็ตัวที่สองครับ ครับกลางเว้นก็ถ่ายคลิปยากเด้อครับเพราะว่าอากาศร้อนแห้งครับ เปิดกล้องบ่ได้เลยพี่น้อง นี่ครับประกอบไปแล้วครับมันดีจริงๆครับคือเขาออกมาสวมใส่เลยครับนี่ครับเรียบร้อย ครับเรียบร้อยครับง่าย แต่เดี๋ยว ครับกระตอกไปเลยก็ได้ครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับตัวที่สอง ครับนี่ครับเฮ็ดคือบ่าวโซเฮ็ดส่วนประกอบไปครบเบิดครับเท่ากับมาประกอบ แป๊บเดียวครับเนี่ย เรียบร้อยครับ ตัวที่สี่ ครับต่อไปกับตัวที่ห้าครับ ครับที่บ่าวโชคเฮ็ดมาสองอย่างนะครับนี่ครับกับแบบนี้นะครับ คือเอามา ประกอบก็คือแล้วเลยนะครับ ครับง่ายครับ ไม่ยาก ครับ ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งแถว ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับพี่น้อง วางแผนดีๆ ครับ ประมาณนี้ครับ ในการต่อ เสร็จแล้วสามแถวนะครับ ทั้งหมดแปดแถวครับ แปดแถวนี่คือ 1 ไร่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะเฮ็ดแถวที่สี่ต่อครับ ครับ ก็บ่แตกต่างกันหลายหรอกครับ นี่ครับ นิดหน่อยนะครับ โอเคอยู่ เพราะว่าบ่าวโชคเฮ็ดตามระยะของท่อนะครับ นี่ครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกๆ การติดตามครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ที่มาติดตามในเรื่องต่างๆ นะครับ ที่บ่าวโชคเฮ็ดนะครับ ก็มีสวนผักหวาน 1 ไร่นะครับ ก็กำลังจะปลูกนะครับ แล้วก็อื่นๆ อีกครับ บักนาว ไผ่นะครับ หรือว่าหน่อไม้นะครับ พี่น้อง เรื่องเห็ดนะครับ พี่น้องก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกสองแถวครับพี่น้อง ขอบคุณครับ